สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ เรามาคุยกันด้วยเรื่องราวของน้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณของบ้านมนตรานะครับ วันนี้ที่บันทึกเทปเนี่ยวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ ก็คงจะเป็นวันหยุดก็คงจะมีคนเล่นสาดน้ำกัน พรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับโทรมาบอก เฮ้ยชาติไป เล่นสงกรานต์ไหม ไอเราเห็นแล้วมันก็ขำอ่ะ บอกเฮ้ยมึงดูอายุหน่อยสินะดูอายุหน่อย อายุอย่างเราเนี่ย เดินไปไหนเนี่ยไม่มีใครกล้าสาดน้ำหรอก นะ มันกลัวว่าโดนแล้วเดี๋ยวผิวพรรณแม่งละลายนะละลาย เพื่อนดูอายุหน่อยนะดูอายุหน่อยถ้าหากจะไปเที่ยวอ่ะเออไปไม่ต้องมาชวนนะไม่ไปนะครับ ก็คุยกันด้วยเรื่องราวของเอ่อ วัตถุมงคล ธาตุกายสิทธิ์ของบ้านมนตราของท่านอาจารย์ต่อนะครับอาจารย์รุ่นใหม่หัวใจคุณธรรม ซึ่งผมถือว่าเป็นอาจารย์ที่ เป็นของจริงนะเป็นของจริง และบ้านมนตราเนี่ย เป็นธาตุกายสิทธิ์ศูนย์รวมที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทยนะครับ สำนักงานใหญ่มีแบบไหนทุกสาขามีแบบนั้นสบายใจได้นะครับ คลิปที่จะมาเจาะกันเนี่ยวันนี้คุยกันเรื่องน้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณของบ้านมนตรานะครับ ตอนนี้ ที่ผมประสบการณ์ที่ผม ในชีวิตการทำข่าวของผมนะครับ บางวัดนะผมขอใช้ว่าบางวัดนะครับ น้ำมนต์ที่ เราคิดว่าเป็นน้ำมนต์น่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ ทางวัดเนี่ย เอาน้ำประปาเนี่ย มาใส่ในขันน้ำมนต์ ไม่มีการปลุกเสก จากนั้นก็เอาเทียนเนี่ยมาลอยให้มาดูขลังหน่อย ความเป็นน้ำมนต์ยืนยันเลยครับว่าไม่มีนะครับ แต่ขอพูดตรงนี้นะครับว่ามีน้อย มีเพียงไม่กี่วัดอะที่ทำแบบนี้ แต่ทุกวัดเนี่ยเขาจะเน้นนะครับว่าคนที่เข้ามาทำบุญเสียเงินเสียทอง ถวายใส่ตู้บริจาคเนี่ยเขาต้องการของจริง ด้วยเหตุนี้พระคุณเจ้าจึงทำพิธี อธิษฐานจิตปลุกเสกน้ำมนต์นะครับ จะใช้น้ำอะไรก็ตามนะฮะน้ำสะอาดเนี่ยน้ำประปงน้ำประปาน้ำฝนเนี่ยใช้ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ขออย่างเดียวว่ามีการอธิษฐานจิตนะครับ ยังไงเราต้องรู้ว่าอย่างหนึ่งว่าพระดีๆเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยนะครับมีมากมายมหาศาล แต่มีบางวัดบางวัดที่มักง่ายนะครับใช้วิธี เอาน้ำประปามากอกเอาเทียนมาหยด บางทีก็ให้เด็กวัดหยดนะครับเป็นภาพที่ผมเห็นแล้วบอกตรงๆว่า สังเวชใจ ใช้คำนี้ได้เลยว่าสังเวชใจนะครับ สำหรับ ไอ้เรื่องน้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณของท่านอาจารย์ต่อเนี่ย บางทีท่านอาจารย์ต่อก็ไปบางทีก็ไปพร้อมผมนะฮะเราจะลงพื้นที่นะครับพื้นที่แล้วก็ไปสอบถามชาวบ้านว่าที่วัด พื้นที่เนี้ย วัดไหนดัง จากนั้นก็ เจาะพื้นที่แคบลงไปอีก เมื่อรู้สถานที่วัดนี้ดังแล้วก็มุ่งไปบริเวณรอบวัดแล้วก็ถามชาวบ้านว่า วัดนี้หลวงพ่อเป็นยังไงอดีตเจ้าอาวาสเป็นยังไง ถ้าหากว่ามีชาวบ้านยืนยันจนเราเชื่อถือนะครับว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเราจะใช้วิธีนี้เลยว่าไปกราบ ขอ เอ่อพระเดชพระคุณช่วยเมตตาประทานน้ำมนต์มาให้พวกเราหน่อยนะครับ แล้วเราก็ทำบุญไปตามสมควรนะฮะ น้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณที่เราไปเอาตามวัดต่างๆเนี่ยยืนยันนะครับว่าทางวัดต้องรู้เห็น ต้องรับรู้ไม่ใช่ไปโดยอภรการนะฮะ ยืนยันตรงนี้สบายใจได้ว่าเราไม่ใช่ประเภทที่เรียกว่าเห็นแก่ได้ถึงขนาดนั้นไม่ใช่ครับ อย่างการเดินทางของผมอย่างคลิปที่ จะนำเสนอเป็นน้ำมนต์ของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านอำเภอประจันตคามจังหวัดเอ่อ เอ่อปราจีนบุรีเนี่ย หลวงพ่อเอียนะครับท่านเป็นพระเกจิหนึ่งในห้าพระเกจิอดีตที่มีชื่อเสียงของภาคตะวันออกนะครับ ท่านเป็นพระที่มีวิชาอาคมเข้มขลังมาก สมัยก่อนนะครับตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าหากว่าวัด ในจังหวัดปราจีนบุรีมีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลนะฮะ หลวงพ่อเอียจะได้รับเชิญไปร่วมพิธีด้วยทุกครั้งนี่แสดงว่าท่านเป็นของจริง แล้วหลวงพ่อเอียเนี่ยท่านเป็นพระที่มีเมตตานะครับ ชาวบ้านมีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็ตามเนี่ยบางทีโดนผีเข้าโดนอะไรก็ตามต้องมาอยู่วัดนะครับใช้เวลาอยู่เป็นเดือนนะฮะหมดค่าใช้จ่ายเป็นหมื่นนะฮะ หลวงพ่อเอียท่านไม่เคยปิดปาก ตรงกันข้ามท่านกลับมีจิตเมตตาว่า อยู่วัดจนกว่าจะหายนะครับตรงนี้เราถือว่าโอ้โหท่านเป็นพระที่ เป็นบุญของชาวบ้านบริเวณรอบๆวัดบ้านด่านที่มีพระแบบแบบนี้ สมัยก่อนเรื่องการปล่อยคุณไสยเรื่องผีเข้าเนี่ยมีอยู่นะครับมีอยู่เพราะว่าบริเวณรอบเนี่ยบางคนก็เป็นพวกเขมรนะฮะแต่เป็นส่วนน้อยนะครับยืนยันว่าเป็นส่วนน้อยนะฮะ บริเวณที่สระแก้วประจันตเอ่อปราจีนอะไรเนี่ย คนพื้นที่เดิมเขาเป็นเขมร มีวิชาอาคมเล่นคุณไสย ผีเข้านะฮะผีเข้าบางทีเนี่ย โดนพวกเอ่อน้ำมันพราย ให้รักให้หลงเนี่ย หลายๆพระทำไม่ได้ฮะ แต่มาเสร็จหลวงพ่อเอียหมดเลยนะครับ น้ำมนต์หลวงพ่อเอียนะฮะ เพียงปะพรมเพียงไม่ กี่หยดลงไปในคนที่ถูกผีเข้าผีออกทันที เป็นน้ำมนต์ที่แรงมากๆนะครับแรงมากๆเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย ซุ้มจอมขมังเวทนะครับจากการนำของท่านอาจารย์แขกมันตสยาม พ่อเพชรนะฮะ ท่านอาจารย์อ๋อนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์เอกไปทำพิธีกวนสีผึ้ง ของวัดบ้านด่านหลวงพ่อเอียท่านมีชื่อเสียงในเรื่องการทำสีผึ้งด้วยนะครับ แล้วก็ทำน้ำมนต์ ผมก็มีโอกาสบอกท่านอาจารย์เอกบอกว่าผมขอน้ำมนต์นะฮะขอน้ำมนต์ท่านอาจารย์เอกก็ มีน้ำใจให้มานะฮะ แน่นอนฮะเราก็เอามาให้ท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตรา ประจุลงไปในน้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณ น้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณนี่ไม่ใช่ว่าวางประเภทเรี่ยราดนะครับเราวางไว้ในที่สูง ไว้ในที่สูง อนาคตอันใกล้ฮะท่านอาจารย์ต่อเนี่ยจะทำวิธีซื้อเครื่องกรองน้ำแบบมาตรฐานเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเชื่อถือในน้ำมนต์ของท่านอาจารย์ต่อเนี่ยมากนะฮะแต่เราก็ใช้วิธีจ้างจ้างให้เขาโรงงานเนี่ยผลิตบรรจุอย่างดีนะฮะไม่ใช่ว่าสุกเอาเผากินทำแบบง่ายๆ อาจารย์ต่อไม่ทำอะไรแบบง่ายๆนะครับถ้าทำง่ายๆรวยไปนานแล้วนะครับด้วยเหตุนี้อาจารย์ต่อมีความรู้สึกว่าให้สิ่งที่ดีกับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยแล้วตัวอาจารย์ต่อสบายใจนะฮะสบายใจได้นะครับน้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณนะฮะเป็นของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเป็นหนึ่งในร้อยแปดพุทธคุณที่อยู่ในนั้นนะครับอันนี้ผมมีภาพประกอบด้วยเพราะว่าผมไปผมไปด้วยตัวเองนะฮะน้ำมนต์ที่วัดบ้านด่านเนี่ยยืนยันเลยว่าไปด้วยตัวเอง นะครับ สบายใจได้นะเพื่อนๆเชื่อถือผมเถอะนะครับ วัตถุมงคลตอนนี้เราจะเห็นว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นความหวังของคนไทยจริงๆนะฮะ เราหวังว่าหลังจากเลือกตั้งเนี่ยเราได้รัฐบาลในดวงใจของเราจริงๆการทำมาหากินฝืดฝืดเคืองมานานนะหลายปีเนี่ย จะลืมตาอ้าปากไหลลื่นกับเขาสักที ในเมื่อเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งเรียกว่ากระเบียดเกษียณเนี่ยเราจะเอามาลงทุนกับรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยมันต้องมีตัวช่วยในเรื่องการค้าขาย คนไทยมันถนัดเรื่องการค้าขายผมจึงเน้นว่าของขลังค้าขายเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ของขลังค้าขายที่ผมอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆควรจะมี บางคนชอบค้าขายพวกเสื้อผ้าอะไรก็ตามนะฮะ หนึ่งในของขลังค้าขายที่ควรจะมีเป็นอย่างยิ่งก็คือน้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณเนี่ยครับนะฮะเอาไปปะพรมเสื้อผ้าสินค้าที่คุณจะขายนะฮะมือถงมือถือเนี่ยได้ทั้งนั้นไปปะพรมนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ขอความเมตตาแต่เราจะต้องทำให้เราเนี่ยสะอาดด้วยนะครับจิตใจเราสะอาดอย่าเอาเปรียบลูกค้าจนน่าเกลียดนะฮะ ขอฝากไว้อีกครั้งหนึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าน้อยร้อยแปดพุทธคุณน้ำมนต์ร้อยแปดพุทธคุณเนี่ย การลงทุนบางที่เนี่ยต้องขับรถไปเป็นวันนะฮะเรื่องค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าที่พักนี่ไม่ต้องห่วง แต่เราไม่เคยพูดถึงตรงจุดนี้แต่เพียงแต่บอกให้รู้ว่า เราเป็นของจริงนะครับเป็นของจริง กลับมาวัตถุมงคลที่สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะฮะเสี่ยงโชคแน่นอนครับ อะไรครับการเสี่ยงโชคปัจจุบันนี้ บางคนอาจจะไปเล่นการพนันประเทศเพื่อนบ้านแต่ประเทศเรามันเล่นไม่ได้นะฮะ ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับแล้วเราก็ไม่สนับสนุนด้วยนะครับ ฉะนั้นวัตถุมงคลที่การเสี่ยงโชคประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าบางคนมีสตุ้งสตังหน่อยจะบินไปเวกงเวกัสอะไรเนี่ยนะครับเอาปราบเซียนไป เจ้าของบ่อนผมพูดได้เลยครับว่าเขาก็กลัวว่าคนที่เข้าไปเล่นเนี่ย มีของดีที่จะไปกินเขา เขาจะมีอาถรรพ์ฝังไว้ตามจุดต่างๆนะครับ เมื่อ เข้าไปเนี่ย อาถรรพ์ของเขา จะล้าง พวกเวทมนต์คาถาต่างๆให้หมดไป ตอนนี้เราเข้าไปเนี่ยโดนเชือดล้วนๆเลย ปราบเซียนครับ ปราบเซียนจะเป็นวัตถุมงคลเป็นเครื่องรางของขลังที่ถือว่า จะปราบพวกนี้ให้อยู่ วัตถุมงคลที่กันที่ถอนที่แก้อะไรทำอะไรปราบเซียนไม่ได้นะครับอันนี้หลายคนยืนยันและก็บูชาซ้ำแล้วซ้ำอีกบอกเพื่อนๆมาบอกว่าเฮ้ยบูชาวัตถุมงคลปราบเซียนของท่านอาจารย์ต่อเนี่ยนะไปนี่มีแต่ได้กับได้ นี่แหละครับการเล่นต้องที่ที่ถูกต้องนะฮะ แต่ผมก็ต้องบอกไว้นิดหนึ่งว่าการพนันเป็นสิ่งที่ควรจะใช้วิจารณญาณ บ้านเรายังไม่รองรับตรงนี้ แนะนำให้ไปเล่นประเทศเพื่อนบ้านดีกว่าที่เขาถูกกฎหมายนะครับแต่ของเรายังยืนยันว่ากฎหมายเป็นกฎหมายนะครับ วัตถุมงคลนะฮะของบ้านมนตราทุกรายการนะฮะบอกเลยว่าเป็นวัตถุมงคลที่ราคาเบาๆ เรา ท่านเอื้อมถึงแน่นอนนะครับ อีกรายการหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ข้าวตอกพระร่วงนะฮะข้าวตอกพระร่วงนี่เป็นวัตถุมงคลราคาเบาๆหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง แต่อำนาจพุทธคุณสูงมากนะครับเป็นวัตถุมงคลที่มีความเชื่อกันว่าสมัยก่อนนะเมื่อพระร่วงเนี่ยท่านฉันข้าวเสร็จใช่ไหมท่านก็ใช้เวทมนต์คาถาของท่านในวานนะท่านก็โปรยไปรอบๆบริเวณวัดของท่าน รอวันที่คนที่มีบุญมีวาสนาต้องตากับวัตถุมงคลรายการนี้ จะนำวัตถุมงคลรายการนี้ไปช่วยเรื่องการทำมาค้าขาย นะครับ ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับว่าข้าวตอกพระร่วงนะฮะข้าวตอกพระร่วงหรือบางคนเรียกข้าวสารพระร่วงนะฮะข้าวสารพระร่วงข้าวตอกข้าวลวกข้าวตอกข้าวสารพระร่วงนี่มันเป็นวัตถุมงคลบางพื้นที่ก็เรียกข้าวตอกนะฮะ เอาละครับ วัตถุมงคลอะไรก็ตามนะครับ วิเศษยังไงก็ตามนะครับ มีธาตุกายสิทธิ์เป็นของตัวเอง สบายใจได้ อีกรายการหนึ่งที่จะแนะนำก็คือเดือยงูเหลือมทองตายพลาย คำว่าตายพลายนี่คือตายเองนะฮะไม่ใช่ไปฆ่าเขา ปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีเดือยงูเหลือมเนี่ยมากมายเป็นเดือยงูเหลือมแท้ๆนะฮะแต่ขอโทษครับไปฆ่าเขา เอาชีวิตเขามาทำเป็นเครื่องรางของขลังมันจะขลังไปได้ยังไงนะครับ สมัยก่อนมีความเชื่อเรื่องเดือยไก่แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเอาเดือยงูเหลือมจริงๆเนี่ยมามาฆ่าเขามาเอาชีวิตเขา ชีวิตของสัตว์มันก็รักชีวิต คุณเอาเขามาเนี่ยความแค้นของสัตว์พวกนี้มันมีอยู่ บ้านคุณนะหายนะนะครับ ธุรกิจของคุณหายนะ ถ้าเอาวัตถุมงคลพวกนี้มา แต่ของบ้านมนตรานี่สบายใจได้ว่าเป็นวัตถุมงคลเขาตายพายจริงๆนะตายพายจริงๆแล้วมีพิธีพลีโบราณอย่างถูกต้องและต้องเป็น งูเหลือมทอง งูเหลือมธรรมดาไม่ใช้ต้องเป็นงูเหลือมทองราคาจริงๆแล้วมันควรจะอยู่ที่หลักหมื่นแต่ท่านอาจารย์ต่อให้เช่าราคาหลักพันต้นๆนะครับ ติดต่อบ้านมนตรานะครับโดยท่านอาจารย์ต่ออาจารย์คารวะรุ่นใหม่หัวใจคุณธรรมนะครับ ศูนย์ เก้าแปดสองหกสองเก้าห้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าแปดสองหกสองเก้าห้าเก้าศูนย์นะครับ แล้วมีอีกหลายสาขาเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับ วัตถุมงคลเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับแต่ผม ยืนยันว่าหลายรายการ ผมอยู่ในเหตุการณ์ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ